มาค่ะวันนี้นะคะเจนนะก็ มาอยู่ในโซนของ Fortuner นะคะที่เก่าที่เดิมเลยนะคะก็ ยังรีวิวไม่ครบนะคะก็เราก็จะยังยังเตรเตรอยู่แถวๆนี้นะคะก็วันนี้นะคะเจนจะมารีวิวนะ ตัวด้านหน้าเลยนะคะ Fortuner นะคะคันนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ วี นะคะคันนี้ขับสองนะ อ่าคันนี้ขับสองค่ะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทเองนะคันนี้นะอ่าตัวกระจังหน้านะคะก็จะอ่ะแบบ แปลกๆนิดนึงเนาะกระจังหน้าจะเป็นอ่าคล้ายๆกับเป็นกระจังหน้าแต่งนะคะก็คือเจ้าของเดิมเขาเขาแต่งมาเนาะก็จะเป็นในส่วนของอ่าคล้ายๆกับในกระจังหน้าเป็นพาโดนะคะก็อ่า อ่าจริงๆนะคะปี สองพันสิบแปดอ่ะมันก็จะหน้าหน้าคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ จะหน้าเป็นประมาณนี้นะคะจากจากตัวกระจังหน้าเดิมนะคะแต่ก็ในส่วนของ body นะคะภายในนะคะอะไรเดิมทุกอย่างนะคะมีแค่แต่งในส่วนของตัวกระจังหน้าอย่างเดียวนะคะก็ ตัวตัวไฟนะคะก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะด้านล่างนะคะเป็นไฟตัดหมอกนะคะในส่วนของตัวทะเบียนรถคันนี้นะคะก็ เพิ่งรับซื้อเข้ามาเนาะจะมีการเปลี่ยนทะเบียนนะคะก็เดี๋ยว เดี๋ยวทางทางทางงานทะเบียนนะคะ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็เดี๋ยวจะนำทะเบียนใหม่นะคะเป็นมามาสวมมามาใส่ให้นะคะเพราะว่าในส่วนของตอนตอนที่รับซื้อเข้ามาเนาะก็จะมีการโอนนะคะโอนเล่มเข้ามาเป็นของบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ มาถ่ายโซนนี้น่าจะมืดไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาเดี๋ยวเรามาดู ด้านตรงด้านจับเนาะเป็นสีโครเมียม ตัวนี้เป็นตัว Smart Keyless แล้วด้วยนะก็ มีเป็นกุญแจรีโมทนะคะไม่พอก็เป็นตัว Smart Keyless ด้วย มืดไหมน่าจะมืดอยู่แต่ก็พอเห็นอยู่เนาะ อ่ะ ทางตรงในส่วนของเบาะนะคะเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าเลยนะอันนี้คือเจนอยู่ทางฝั่งผู้โดยสารนะคะ เบาะภายด้านในนะคะจะคุมโทนเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม นะคะตรงรุ่นเลยอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนมานะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะก็ไม่ได้เปลี่ยนมาค่ะไม่ได้เปลี่ยนนะเปลี่ยนแค่ตรงแค่ตรงด้านหน้าเท่านั้นเองนะคะ แค่กระจังหน้า ก็ก็สวยนะคะ เห็นแล้วก็ เดี๋ยวฝั่ง ฝั่งนู้นน่าจะ เข้าง่ายกว่าไหม เดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้ฟิล์มตอนนี้ยังไม่ติดนะนี่ยังเป็นใสๆอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของเลขไมล์นะคะเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้เป็น สองจุดสี่ วี ปี สองพัน สิบแปด นะคะ สองจุดสี่ วี คันนี้ขับสองนะ อันนี้ในส่วนของดูมาดูยางกันดีกว่า ปีไหนเอ่ย มองไม่เห็น ปีไหนเอ่ย มองไม่เห็น เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะ อ่ะ มาส่อง นี่นะคะ ซุ้มล้อนะคะ ดูโช้คนะ ไม่มีการจมหนัก เอ้ย ไม่มีการจมหนัก ไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีการจมน้ำนะเนี่ยไม่มีทำน้ำท่วมนะคะ บันไดขึ้นเป็นสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้าง ฝั่งนี้ก็น่าจะเห็นชัดอยู่เนาะ เพราะว่า แสงส่องมาพอดีเลย ปรึ้ง อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะ กันในส่วนของภายในนะคะ เบาะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มนะคะ เดิมเลยนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวอ้อมไปดูด้านหลังก่อนแล้วค่อยไปห้องผู้โดยสารนะคะ ตรงคนขับ ตัวยางอะไหล่นะคะ ยังมีนะ ทุกอย่างยังมีครบนะคะ อ่า นี่ก็เป็น แบบออโต้นะคะ นี่เป็นแบบไฟฟ้า อ่า โอเค นี่นะคะก็ ความสะอาดนะคะ ไม่มีกลิ่นอับนะ ไม่มีเหม็นเลยนะคะ แล้วก็เบาะยังสะอาดอยู่เลย สำหรับคันนี้นะคะ โอเคมากๆนะ แปดแสน อ่า เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ แปดเก้าแปด เอ้ย ไม่ใช่ เก้าแปดเก้านะคะ ไปเดี๋ยวไปนั่ง ทางฝั่งห้องผู้โดยสารตอนหน้าดีกว่า ก็คือโดยรวมนะคะ ในส่วนของ คน อ่า ตัวหน้าจอนะคะ ทุกอย่างมันก็ ก็ ออปชันนะคะ มันคล้ายๆกันตั้งแต่ก็คือปี สองพันสิบแปด เนี่ย ตัวนี้มันเป็นตัว V ด้วยไง มันก็ในส่วนของออปชันนะคะ ไม่น้อยหน้ากันนะ แค่แค่ต่างกันตรงที่ตัวเครื่องเฉยๆนะคะ ก็ระหว่าง สองจุดสี่ สองจุดแปด เนาะ แล้วก็คันนี้ก็แค่ขับสองเท่านั้นเองนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับนะคะ การใช้งานของเรานะคะ ว่ามันจะตอบโจทย์ยังไงนะคะ นี่มีจอนะคะ ระบบนำทงนำทางนะคะ แล้วก็กล้องทงกล้องถอยนี่คือครบนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่เกียร์ เกียร์ออโต้นะ อาจจะมืดไปนิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสนะคะ ได้นำรถไปจอดตรง backdrop ก็ จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ชัดๆกันเลย นะคะ หรือว่าอยากจะดูนะคะ หรือว่าอยากจะดู อ่า ส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักแชทเจนเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเจนจะ พามา เดี๋ยวเจนจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ก็ ให้ดูรถนะคะ กันแบบคร่าวๆเลยนะคะ ก็นึกขึ้นหนึ่งเลย อ่า อยากจะให้ดูในส่วนของตัวสเปครถนะเนาะว่าว่ามันจะตรงกับกับทาง อ่า คุณลูกค้านะคะ หรือว่าตรงกับทางแฟนเพจเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเนาะเพราะว่าบางคนก็หาตัว สองจุดแปด บ้าง บางคนก็หาตัว สองจุดสี่ บ้าง ขับสองขับสี่นะคะ ก็แล้วแต่ที่การใช้สอยนะคะของแต่ละคนเนาะเจก็เลยหยิบยกนะคะ อีกสักหนึ่งคันแล้วกันนะคะ มาให้ดูนะคะ มาให้เลือกนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมทักแชทมาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจจะทิ้งในส่วนของลิงก์นะคะ ไลน์อยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะเป็นโทรเป็นเบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สาม หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ